One zero one one zero one เอาห้าสี่ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการใจสู้บู๊โปรนะครับผม วันนี้อยู่ในรายการ mixedthailand นะครับของ trustgolf นะครับ วันนี้เป็นโปรแอมนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายกันหลุมนี้หลุมเดียวพาสาม
วันนี้น้องเนตตีไม่ดีครับ แต่พัตต์อีเกิลลงก็ให้อภัยผมด้วยนะครับ
เรามีสองอีเกิลแล้วนะครับวันนี้ อยู่กับโปรอิงหรือนิ้งนะ
อยู่กับโปรอะไรอ่ะ
เราอยู่กับโปรนิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
โปนิงนะคะ
โอเคครับ รายการใจสู้บู๊โปรวันนี้เราจะบู๊โปรกันหลุมพาสามนะครับ
อ่อนการ์ดไหมล่ะ
ให้ ต่อผมเท่าไหร่ครับ
วันนี้โปรโปรนิ้งทำอีเกิลไปแล้ว
ใช่ครับ ของเราก็มีช็อตอีเกิลของพี่เน็ตนะครับ
จัด
พัต
ใช่ใช่
ยิงลงไปเลย
อ๋อมันง่ายครับ ให้พัดใหม่ทำไม่ได้
นี่พาสามร้อยสิบห้าหลา
ไม่ถึงร้อย
ร้อยเดียวเหรอครับ
ร้อยถึงร้อยประมาณร้อยห้าหลา ไปไหนก็ไปนะเน็ตเนอร์จะไปง่าวเนอะเน็ต โด่งๆไปเน็ต
สวยครับ
สวย อย่าตบถอยนะ
นั่น
ว้าว
อ่าโอเคโอเคถอยยังอยู่ยังอยู่อยู่อยู่ไหมล่ะอยู่ไหมโอเคโอเค
เฮ้ย ก้อมย่างไหนวะ เฮ้ย นี่แหละครับผมกลับมาแล้วครับหลังจากแข้งไปแปดหลุม
มาดูผู้จัดของเรานะครับ สวยครับ
เยี่ยม
โอ้โห พี่เต้ใช้เหล็กอะไรครับ โปรนิงครับ ฟอร์มพะเยานะครับ สวยครับ
โอ้แทงลูกนี้แทง ถอย
ถอยถอย
ถอย ถอย
ถอย
ถอย ถอยอีก โอ้ครับ มันแค่ร้อยหลา
โปรชานพาสาม
เป็นไรโปผมไปกองนั้นสามคนอยู่กับผมกับพี่ โปพักกับผม
ไปหน่อย
มึงมาพักกับกูนี่ตาชาญ
ไปสักไกลเชียว
แรงเหลือใช่
น่าจะเอาสิบเอ็ด
ลองลองพี่ลอง
ครับ
ลองลอง
อืม
ไหน ว้าวสุดยอดเลยครับ
นั่น ข้างธง
โอ้สปีดแบบ กัดเลย กัดไปแบบ ตกหน้าธงถอยปุ๊บกลับมา
แรงเยอะนะ ล้นมา เราควรพัดตรงนี้หรือไปพัดนู่นดี
ถ้าควรก็น่าจะนู่น
เราไปพัดนู่นดีกว่านะ
เข้าใจไหมคะจีนิดนึงอะค่ะ
พี่พี่ พี่พี่เน็ตพูดเป็นภาษาเมืองเลยครับ
ไม่ได้ยินนานมาก
ผมจีนิดนึง
เออจีนิดนึง
อีกน้อยเดียวนะนะ
เราไปพัด เราไปพัดเบอร์ดี้กันดีกว่า
เออพี่ทำให้แล้วนะครับน้องๆกูขอสักเม็ด
ได้ ได้ครับพี่
โอ้ปี๊ดจี๊ดจ๊าด ฮักฮักฮัก
ฮักฮัก
โอ้โห
เกือบลงครับ
สุดยอด
You can understand?
You know จีอ่ะ
What does it mean?
นี่ก็ พัด for a little bit เอ่อ ใครลงผมไม่พัดนะมึงอย่าหาการบ้านให้กูนะพวกมึง
ทำไมจะว่าได้ ว่าได้ไงไป
พัดมันมีโอกาสมันใกล้อย่างนี้ แล้วเต้พูดว่าปัก
พี่เต้อย่าเตาะนะ
ไม่ลงเบียร์กูขม
พี่บอกกูไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
เบียร์ขมอีกแล้ว ซ้ายปากนอกสักลูกนะนะ ได้ ต้องให้ถึงมือถึงไม้ถึงมือตลอดพวกเรา หลุมใหญ่กว่าลูกลูก ไม่เบาค่ะ ไม่พอ
เหมือนผมเป๊ะเลย แล้วออกพากันนะครับ หลุมนี้
พัน
ออกพากันหมดเลยนะครับผม
อือหือ หลุมหนึ่ง ลูกเดียวไม่ได้
โอเคครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เราลากันไปด้วย ช็อตนี้เลยนะครับผม
เออมานี่ มานี่ มานี่ กูจำได้อยู่